โดนดิ ไม่เชื่อไตจะไปเชื่อใคร ไม่ให้ไปกินกล้องได้อะ <laughs> ฝากงานนะครับผม
เดี๋ยวยานี่มา
โดนดิ ไม่เชื่อไตจะไปเชื่อใคร มีไซส์ด้วย
อืมสายใหญ่ด้วย อืม เอาไหม
ยัง เอ๊ะมันกินแต่หญ้านี่
ใหญ่ซะด้วยตัวเนี้ย
ปิด
ยาครับยาปิดแล้ว
ปิดแต่แป๊บนะเพราะเสียงดัง เสียงกัดกินอยู่ อืม
โอ้โหกระสูบใหญ่นะครับ มันกัดตัวนี้ นี่ครับ King Frog Vibration เอส ที ฮะ เหยื่อตัวใหม่จาก King Frog ฝากงานไว้ด้วยกระสูบเขื่อน ใหญ่มาก ไปมาตามชมมาต่อครับ ดูดิ ไม่ให้ไปกินกล้องได้อะ <laughs> ฝากงานนะครับผม
กระสูบ